สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูเก๋และคุณครูมายุรีในกิจกรรมคณิตศาสตร์น่ารู้ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเก๋กับคุณครูมายุรีจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านสะกดคำ
1 ถึง 10 เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เราไปเรียนรู้คำคล้องจองกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 จับปูม้ามาได้1ตัว 6 7 8 9 10 ปูมันหนีฉันต้องสั่นหัว กลัวฉันกลัวฉันกลัว ปูหนีบที่หัวแม่มือ วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการอ่านสะกดตัวหนังสือ1 ถึง 10 เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าตัวนี้ตัวแรกคือเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือเลข1 เรามาอ่านเลข1พร้อมกันนะคะ 1 หอนออึงอ1ไม่เอก1 เด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ1 หอนออึงอ1ไม่เอก1 2 สองอ2 เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ2 สองอ2 3 สอาม3 เด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ3 สอาม3 4 สออีสีไม่เอก4 เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ4 สออีสีไม่เอก4 5 หออาหาไม่โท5 เด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ5 หออาหาไม่โท5 6 หอโอกอ6 เด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ6 หอโอกอ6 7 จอเอดอ7 เด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ7 จอเอดอ7 8 ปอแอดอ8 เด็กๆอ่านตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ8 ปอแอดอ8 9 กอเอาเกาไม่โท9 เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ9 กอเอาเกาไม่โท9 10สออีบอ10เด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ10สออีบอ10เรามาทบทวน อ่าน1ถึง10กันนะคะ1หอนออึงอ1ไม้เอก1 2สองอ2 3สอาม3 4สออีสีไม้เอก4 5หออาหาไม้โท5 6หอโอกอ6 7จอเอดอ7 8ปอแอดอ8 9กอเอาเกาไม้โท9 10สออีบอ10เด็กๆได้ฝึกสะกดตัวเลขเป็นตัวหนังสือ1ถึง10แล้ว ทีนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะเด็กๆสังเกตดูสิคะว่า ตัวเลขที่คุณครูเขียนให้คือเลขอะไรคะใช่แล้วค่ะคือเลข9ทีนี้เรามาดูสิคะว่าคำไหน อ่านว่า9เด็กๆลองดูสิคะ ถูกต้องแล้วค่ะคำที่1อ่านว่า9เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เด็กๆดูนะคะต่อไปคือเลข5เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า2คำนี้คำไหนอ่านว่า5ใช่แล้วค่ะคำนี้อ่านว่า5เด็กตอบถูกกันไหมคะ เด็กๆตอบคำถามถูกกันทุกคนเลยไหมคะคุณครูขอชมเชยแล้วก็ปรบมือให้เด็กๆที่ตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆอ่านได้กันทุกคนเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอเข้ามาทางไลน์กลุ่ม เพื่อที่จะให้คุณครูและเพื่อนๆทางบ้านได้รับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ